สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีมังกร หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมังกร ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at tarot by ลูกตาลเลยค่ะเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะ มี Ten of Pentacles ค่ะ Temperance King of Wands นะคะ The Magician นะคะ King of Swords Page of Wands นะคะ Three of Pentacles ค่ะ Nine of Pentacles Four of Swords นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะของคุณเป็น Ace of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ มีการเงินที่เป็นปึกแผ่น มีเงินก้อนเข้ามาค่ะธุรกิจต่างๆเนี่ยมีการโฟกัสมากขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ ความรักก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลง status กันได้นะคะสำหรับเดือนนี้ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Four of Swords ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าเป็นอะไรที่คุณเองนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงแห่งการกลับมาทบทวนเรื่องของต่างๆที่ผ่านมานะคะ คุณเองอะค่ะอาจจะ กลับมาตั้งสติตั้งสมาธินะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินของคุณมากขึ้น มีการพักฟื้นนะคะ มีการพยายามแบบคิดทบทวนในเรื่องเก่าๆของคุณนะคะ ตัวของ Nine of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ การเงินของคุณเนี่ยจะถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีนะคะ แต่บางทีก็ต้องระวังในเรื่องของการที่ใช้จ่ายเกินตัวได้นะคะ Three of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าการค้าการขายนะคะ การพรีเซนต์งานต่างๆจะประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ ใบตรงกลางของคุณเดือนนี้เป็นตัวของ Ten of Pentacles นะคะ โอกาสดีๆในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ โอกาสธุรกิจครอบครัวหรือว่าในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นไปในทางที่ดีค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือว่าเดือนนี้คุณจะมีภาวะในความเป็นผู้นำมากเลยค่ะ ตัวของ King of Swords แล้วก็ King of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณจะโฟกัสไปที่เป้าหมาย ใช้ความฉลาด ใช้ความมี passion ของคุณค่ะ โฟกัสเป้าหมายในเรื่องของการงานการเงินของคุณให้ดีขึ้นนะคะ คุณต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของคุณนะคะ The Magician ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าตัวคุณนะคะ ชาวราศีมังกร คุณมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่โฟกัสให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ก็จะทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จได้นะคะ ตัวของ Page of Wands แล้วก็ Ace of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณมีโอกาสในการเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ อาจจะมีไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ขยายต่อยอดธุรกิจของคุณได้นะคะ ในมุมของการเงินนะคะ ตามมองว่าเดือนนี้ถือว่าปังมากนะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีการต่อยอดธุรกิจได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆสำหรับคุณค่ะสำหรับเดือนนี้ ในมุมของการเรียนนะคะ พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆชาวราศีมังกรช่วงที่ผ่านมาค่ะ จะเป็นเวลาแห่งการทบทวนนะคะ เอาบทเรียนเก่าๆมาทบทวนนะคะ แล้วก็สามารถ present งานอะไรเนี่ยก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีนะคะ เรามีความเก่งความฉลาด แล้วก็เหมือนเดาข้อสอบถูกเนาะ มันเหมือนแบบตรงจุดอะค่ะ เหมือนเราค่อนข้างจะรู้แนวทางข้อสอบ หรือว่ามีอาจารย์ที่ค่อนข้างที่จะแบบ guideline ได้ดีนะคะ ทำให้เรามีความเข้าใจและพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีนะคะ Page of Wands แล้วก็ Ace of Wands ขึ้นมานะคะ พี่ตามมองว่าน้องๆเองค่ะ อาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นเรียนคอร์สอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีไอเดียความคิดเริ่มสร้างสรรค์ในการเรียนอะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะเป็น take course อะไรสั้นๆก็ได้นะ หรือว่ามีการเรียนพิเศษเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ตัวของ Ten of Pentacles ขึ้นมาตรงกลางเนี่ย พี่ตามมองว่าครอบครัวสนับสนุนมากๆนะคะ เป็นอะไรที่แบบช่วงเดือนนี้คุณน้องๆเองค่ะ ถ้าแบบเรียนดีๆเนาะ บางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีของขวัญอะไรให้ก็ได้นะ ถ้าผลการเรียนออกมาดีนะ แล้วพี่ตามมองว่ามีโอกาสที่จะต่อยอดในเรื่องของความรู้ของเราค่ะ ไปพี่ตามมองว่าความรู้ของเราค่ะ มันมีโอกาสในการต่อยอดเป็นไอเดียความคิดเริ่มสร้างสรรค์ เป็น เป็นอะไรที่เป็นความรู้มีความมั่นคงนะคะ ทำให้เราค่ะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ในที่สุดนะคะ ก็ถือว่าเดือนนี้การเรียนก็ไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ ด้านความรักค่ะ คนโสดชาวราศีมังกรเนาะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอกับคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือว่าจะเป็นคนธาตุดิน พฤษภกันมังกรก็มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ก็มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ แต่มองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมาจากการเจอตัวกันนะ หรือว่ามีคนแนะนำเข้ามาให้ก็ได้ค่ะ เจอกันจากการทำงานนะคะ การค้าขายนะคะ หรือการเรียนอะไรเงี้ยต่างๆเนาะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางที่ดีได้ค่ะ คนที่เข้ามามีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่านะคะ ก็มีความรู้ความสามารถค่อนข้างดีค่ะ มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันได้นะคะ ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่มีคนดีๆเข้ามานะคะสำหรับคนโสดนะ ในมุมของเอ่อคนมีคู่ค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณกับคู่ของคุณเนี่ย อาจจะมีภาวะที่กลับมาทบทวนเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ Nine of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย บางตาลมองว่าในมุมที่ดีเนาะ คือเหมือนกับคุณเองจะดูแลตัวเองค่อนข้างดีนะ แต่ในอีกมุมนึงค่ะ บางครั้งเราเองอาจจะสนใจแต่ตัวเองจนลืมที่จะดูแลคนรอบข้างก็ได้นะคะ Three of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าอาจจะมีการกลับมาพูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ Ten of Pentacles เนี่ย บางคนอาจจะพูดถึงการมั่นหมายแต่งงาน หรือบางคนเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลง status ก็ได้เนาะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ แต่มองว่าความรักเดือนนี้ค่อนข้างจริงจังซีเรียส มีความมี passion ต่อกัน แล้วก็อาจจะมีไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ มีโอกาสในการที่จะอยากขยับความสัมพันธ์ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ดีๆเนาะ บางคนอาจจะหมายถึงการมั่นหมายแต่งงาน หรือว่าร่วมหุ้นลงทุนได้ ถ้าใครที่แบบต้องการมีลูกมีบุตรเดือนนี้ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรค่ะ ในด้านของสุขภาพนะคะ ถ้าใครที่ช่วงที่ผ่านมานะคะ มีอาการเจ็บป่วยอะไรต่างๆเนี่ย เดือนนี้มีโอกาสที่ดีขึ้นได้ค่ะ มันมีการพักฟื้น มีความรีแลกซ์มากขึ้นนะคะ ความเครียด ความวิตกกังวลเนี่ย มันมีอยู่นะ ฉะนั้นน่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ พยายามแบบเปลี่ยนตัวเองอะค่ะ พาตัวเองไปเจอกับธรรมชาติบ้างนะคะ ไปสัมผัสกับธรรมชาติ หรือว่าใช้เวลากับครอบครัวค่ะ รีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะ ก็จะถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการนั่งอะไรนานๆเนาะ มันอาจจะทำให้เราอะค่ะปวดตัวนะคะ หรือว่าปวดหลัง ใครนั่งนานเกินไปเนี่ย อาจจะมีโอกาสในการแบบจากการแค่ปวด ปวดตัวปวดหลังเนี่ย อาจจะกลายเป็น ออฟฟิศซินโดรม ได้นะคะ ฉะนั้นก็พยายาม เอ่อ รีแลกซ์บ้างนะคะ หรือว่าการที่ทำงาน work from home นานๆเนี่ย คือต้องแบบจัดเวลาให้ตัวเองแบบปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ้างก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีนะคะ ไปชื่นชมธรรมชาติบ้าง หรือว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเดินทางบ้างก็จะมีโอกาสดีนะ เป็นการเที่ยวผ่อนคลาย หรือว่าจริงๆโควิดเนาะ มันเหมือนกับการเดินทางมันอาจจะไม่ได้ บางทีขับรถวนๆก็ได้นะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกรีแลกซ์มากขึ้นนะคะ สำหรับเดือนนี้ ในส่วนของการทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญลงศพนะคะ การทำบุญด้วยสิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะ หรือจะเป็นการทำบุญเรื่องของเด็กๆ เรื่องของครอบครัวต่างๆนะคะ ให้การช่วยเหลือเขาก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมด ขอให้เราค่ะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธา ตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการี คนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ลูกตาลอยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ